สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น Morning Call ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในภาพของต่างประเทศเองก็ ดาวโจนส์ลบนะครับ แล้วก็ NASDAQ นั้นบวกนิดหน่อยนะครับ ก็เรียกว่า สามวันแล้วนะครับ ที่ในเรื่องของตัว ตัวเงินเฟ้อ ในเรื่องของราคาน้ำมัน ในเรื่องของนโยบายการเงินของเฟดเองนั้นเนี่ย ทำให้ตัวตลาดเองนั้นเนี่ยมันมันนิ่งๆนะครับ มันมีการโยกย้ายเงินกันนะครับ ดอลลาร์ก็ยังแข็งนะครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็มีแนวโน้มจะขึ้นไปถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับ ขณะเดียวกันนั้นเงินบาทเราก็ จริงๆก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ สามสิบสามจุดสองหก เช้านี้นี่ถือว่าแข็งนะฮะ ถึงแม้ว่า จะอ่อนลงเมื่อเทียบกับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สตางค์ก็เถอะ นะครับ แต่ก็ยังถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะครับ น้ำมันดิบก็ยังยืนสู้นะครับ แปดสิบสองจุดสี่ สำหรับตัวเบรนท์แต่เช้านี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์กับ NASDAQ บวกนะครับ เอเชียก็บวกบวกลบๆนะครับ ยุโรปเมื่อวาน sideway นะครับ โดยภาพรวมเองนั้นเรามองว่าตลาดหุ้นเองนั้นเนี่ย ถ้าเป็นระดับโลกเองนั้นคง คงกำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเรื่อง นโยบายการเงินของเฟดว่าเขาจะทำยังไงกันต่อ แต่เท่าที่ผมประเมินดูในเบื้องต้นเองนั้นเนี่ย ตลาดรับรู้ไปประมาณ สาม วันแล้ว นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเพียงพอในการรับรู้ข่าวในเชิงลบ นะครับ จากนี้ไปอีกวันสองวันผมเชื่อว่าหลายหลายที่ควรจะดีขึ้น นะครับ หลายๆที่ควรจะดีขึ้น ประเด็นที่อาจจะต้องจับตาเพิ่มก็คือเรื่องของตัวราคาน้ำมัน เมื่อวานเราพูดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าราคาน้ำมันนั้นเนี่ยสงครามระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ในวันนี้โทนตรงนั้นเนี่ย ผม ตีจากราคาน้ำมันที่เห็นอยู่ แปดสิบสอง เหรียญนะครับ ผมคิดว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่า ในตัวน้ำมันดิบ เองนั้นเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับที่เรียกว่า สูง นะครับ ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่า ก็เลยมองว่าสถานการณ์จากนี้ไปเนี่ยนะครับ ก็ถามว่ามันมันจะดูแบบเฮ้ยทำให้ราคาน้ำมันลงไปเลยหรือไม่ ผมเชื่อว่าคงคงไม่คงไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันมันตรงนี้ก็เลยมองว่าถ้าเป็นแบบนี้ ราคาน้ำมันน่าจะยืนยืนได้ นะครับ น่าจะยืนได้ผลประกอบการของกลุ่มน้ำมัน อาจจะยังดีไปอีกระยะหนึ่ง นะครับ อาจจะยังดีไประยะหนึ่ง ส่วนปิโตรเคมีนั่นสเปรดที่เราดูล่าสุดนั้นเนี่ยก็ก็ถือว่ามีการปรับขึ้นมาค่อนข้างจะ เขาเรียกเขาเรียกว่ายืนระดับสูงกันแล้วกันนะไม่ใช่ว่าปรับขึ้นเรียกว่ายืนระดับสูงกันแล้วกันนะครับ ในสเปรดของตัวปิโตรเคมีนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดดูตรงนี้ได้เห็นไหมหกร้อยเจ็ดสิบเหรียญก็ถือว่ายืนระดับสูงนะหกร้อยเจ็ดสิบเหรียญเนี่ยนะครับ ตัวราคาปิโตรเคมีเองนั้น ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหรียญแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ นั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่า ในในรูปทรงของ ตัว น้ำมันในรูปทรงของตัวปิโตรเคมีเองนั้นเนี่ย ยังถือว่าดีอยู่นะครับความกลัวที่ผมเคยมีก่อนหน้านั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับนั้นเราก็เลยกลับมา turn มาสู่ในมุมมองในทางบวกสำหรับตัวปิโตรเคมีส่วนน้ำมันนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ นะครับเราให้น้ำหนักกับปิโตรเคมีต้นน้ำมากกว่า นะครับคราวนี้ พอดูในแง่ของภาพของตลาดนะครับเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะเห็นว่านักลงทุนเองมีการโยกเปลี่ยนหุ้นกันนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราดูจากแท่งนี้สีแดงเนี่ยมีการเงินกับตัวโรงพยาบาลสองวันติดต่อกัน นะครับแล้วก็ commerce ด้วยนะครับก็คือ ซี พี โอ นั่นเองแต่สีเขียวที่มาสองวันติดต่อกันก็คือตัวปิโตรเคมี นะครับปิโตรเคมีแล้วก็ ไอ ซี ที นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ rotate ในในมุมของ sector นะครับอย่างที่ผมเคยบอกอะตลาดสัปดาห์นี้จะเป็นตลาดของการปรับฐานในระหว่างเทรดหุ้นน่ะคงเห็นบวกได้ได้เกือบเกือบทุกวัน นะครับแล้วก็จะมีการ rotate กลุ่มด้วย นะครับซึ่งในวันจันทร์นั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจ คือพูดง่ายๆเรามองไม่ออกว่ามันจะไป rotate กลุ่มไหน เราก็เลยใช้วิธีการ พูดนำไปก่อนว่ามันจะ rotate แล้วเราก็จะมาสังเกตตอนเช้าทุกวันว่า เราจะ rotate กลุ่มไหนดี นะครับจริงอยู่พอร์ตเราเองนั้นก็ยังมีทั้งส่วนที่เป็นหุ้นลงหุ้นหุ้นทรงเรียกว่าทรงต่ำคือราคายังไม่ขึ้นขณะเดียวกันเราจะมีหุ้นที่เรียกว่าเราจะพยายามที่จะก้าวนำตลาดไปหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็คือพยายามจะเล็งว่า พรุ่งนี้เขาจะเล่นกลุ่มไหน เราอาจจะวางหุ้นตัวนั้นไว้ก่อนนะครับก่อนหน้าหนึ่งวันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันกันอะไรแบบนั้นมันนี่คือการการมองในมุมของการ rotate แล้วก็ตลาดจะเป็นอย่างนั้นไปทั้งอาทิตย์เลย สัปดาห์หน้าเนี่ยผมประเมินว่าตลาดหุ้นน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นตลาดหน้าสัปดาห์หน้าควรจะไปยืนเหนือระดับหนึ่งหกห้าศูนย์ได้สัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้ตามเป้านะครับตอนแรกตั้งไว้หนึ่งหกหกห้าเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าผมเชื่อว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นเยอะ ก็ลุ้นอย่างเดียวคืออย่ามีข่าวลบเข้ามานะครับอย่ามีข่าวลบเข้ามาคือสัปดาห์นี้เผอิญมันมีข่าวในเรื่องของคุณไบเดนไปเสนอคุณพาวเวล flow ทั้งหมดที่มันเตรียมจะจะยิงจะเล็งเนี่ย คือเล็งอย่างเดียวเลยคราวนี้ไม่ยิงและเล็งอย่างเดียวเลยคือไม่ซื้อนะครับงั้นสัปดาห์หน้าผมเชื่อว่าตลาดน่าจะ absorb ในส่วนนี้หรือคำว่า absorb คือซึมซับข่าวแบบนี้ไปแล้วนะครับสัปดาห์หน้าก็น่าจะดีขึ้น นะครับส่วนในประเทศเองนั้น ตัวแปรสำคัญผมเชื่อว่ายังเป็นการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจกับกำไรตลาดหุ้น ยังเป็นจุดที่แข็งแรงของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับเครดิตสวิสเองมาอัปเกรดตัวแบงก์ขึ้นนั้นเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งในมุมมองต่อเศรษฐกิจนะครับนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นจุดที่ค่อนข้างดีแล้วก็จุดที่จุดขายของไทยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวน้องแทนคงไปบอกแหละว่าสามกลุ่มที่เราเล็งไว้เนี่ยสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีกลุ่มไหนบ้างซึ่งตอนนี้เราก็จะทยอยวางหุ้นในสามกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยไว้ในพอร์ตเราบ้างแล้วนะครับก็ดักหน้าไว้ก่อนเลยส่วนเคสของตัว ดี แท็ก เองกับ True นะครับซึ่งกสทช.เนี่ยถูกทุบเยอะนะครับว่าทำไมถึงไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะครับก็ออกมาพูดบ้างแล้วนะครับว่าอ่ะคุณคุณชี้แจงมาก็แล้วกันว่าทำไมคุณต้องรวมและการรวมไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้สภาวะแวดล้อมของอุตสาหกรรมนั้นมันกลายเป็นผูกขาดไหมผู้บริโภคได้ประโยชน์ไหมมันเป็นยังไงนะครับคุณอธิบายมาก็แล้วกันซึ่งผมเชื่อว่าก็คงขวางอะไรไม่ได้หรอกการรวมกิจการครั้งนี้นะครับที่ต้องน่าจับตาดูอยู่เนี่ยก็คงไปเป็นคณะกรรมการกขคซะมากกว่าที่ว่าด้วยเรื่องของการ ผูกขาดทางด้านการค้ามากกว่านะครับในส่วนอื่นๆนะครับวันนี้มีเรื่องของสัมมนา Carbon Neutral Carbon Neutrality นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร Carbon Neutrality เนี่ยมันคือการพยายามที่จะลดโลกร้อนนะครับก็อันนี้จะมีผลกับพวก สิน ตัว ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมที่ผลิตคาร์บอนออกมาเยอะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงไฟฟ้าอะไรก็ตามอันนี้มันจะมีผลต่อเนื่องไปถึงเรื่อง อี วี นะครับ รัฐบาลก็จะสนับสนุน อี วี มากขึ้น มันทำให้หุ้น อี วี มันถึงหรูหราฟู่ฟ้าในเวลานี้นะครับซึ่งก็ยังเป็น เสาหลักหรือว่าเป็น sector หนึ่งที่มีการเติบโตในเชิงราคาค่อนข้างสูงสำหรับตัว อี วี นะครับอันนี้ผลมาจาก Carbon Neutrality นี่เองนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับพวก Meeting มีการแถลงต่อ ผลการงานต่อนักลงทุนจะเป็น เอส ซี เอส เอส พี ซี จี นะครับอันนี้เป็นโซล่านะครับแล้วก็บ้านปูแล้วก็ตัว ซี พี โอ ที เอส จี นะครับบ้านปูนั้นถือว่า ราคาฟื้นเร็วทีเดียวนะครับน่าสนใจมากๆตัวหนึ่งในเวลานี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวก็ข้ามไปกันแล้วกันนะ บทวิเคราะห์วันนี้มีน้อยแล้วเพราะว่า meeting นั้นเราออกแบบโอ้โหเป็นสิบ สิบ paper ต่อวันมาระยะหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วข่าวเชิงลบมีอันหนึ่งครับวันนี้น้องเขาคอมเมนต์คือเรื่องของปรับสูตร บี เจ็ด นะครับ เมื่อก่อนนะ B มีเยอะนะ บี หก บี เจ็ด บี สิบ โน่นนะมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย บี ร้อยด้วย บี ร้อยไม่ได้ บี ร้อยเติมไม่ได้ครับ B บี หก บี เจ็ด บี สิบ นะครับตอนนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเอทานอลหรือฝั่งของไบโอดีเซลเนี่ยจะพยายามทำให้สูตรน้ำมันเหลือสูตรเดียวผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณจะมีน้ำมันหลายสูตรทำไมโอ้เข้าใจละตอนแรกเนี่ยน้ำมันต้องมีหลายสูตรเพราะว่าเครื่องยนต์นั้นเนี่ยมันผลิตเนี่ยมันเป็นรุ่นรุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้างแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย รถยนต์อ่ะอย่างเช่นรถรถเก๋งกันแล้วกัน support อี ยี่สิบ อยู่แล้ว น่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆกับทุกคันแล้ว support อี ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมี E อะไรที่ต่ำกว่านั้นไปทำไมแล้ว E ที่สูงกว่านั้นก็ไม่รู้จะมีประโยชน์ไปทำไมเหมือนกันนั้นเนี่ยในในที่ผมคุยกับทางด้านอุบลไบโอมาเขาบอกว่าคุณเหลือ E เดียวก็พอแล้วจะเป็น อี ยี่สิบ ก็ไปเลย เพราะฉะนั้นการปรับสูตรไปเหลือ บี เจ็ด จริงๆผมไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรที่ดูสำหรับผมเองไม่ได้ตกใจอะไรหรอกนะเพราะว่ามันมันควรจะเหลือ B เดียวอ่ะจะมีมีจะมีทำไม B เยอะแยะนะครับ บี เจ็ด อันเดียวแล้วก็ ในอนาคตประเภทจะใช้เรื่อง B มามาดูเรื่องราคาเนี่ยมาช่วยในเรื่องราคาปาล์มผมเชื่อว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับควรจะเป็น บี เจ็ด B เดียวนี่แหละนะครับ ปั๊มน้ำมันก็จะไม่งงด้วยนะครับก็มีปั๊มมีหัวอยู่หัวเดียวก็พอไม่ต้องมีประมาณ สามสี่ หัวไม่ต้องมีขนาดนั้นนะครับมันตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์มองลบแต่ผมคิดว่าจุดที่เขามองลบจริงๆมันคือเรื่อง นะครับถ้าเป็น พี ที จี อ่ะการปรับ บี เจ็ด มันทำให้มันทำให้ปริมาณขายตัวตัว บี หนึ่งร้อย ของเขามันน้อยลงก็จริงนะครับแต่ว่าในแง่ของการในอุตสาหกรรมผมว่ามันมันควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของจุดลบอ่ะผมกับในเรื่องของตัวปั๊มน้ำมันไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ พี ที จี หรือว่า บางจากหรือว่า ซัสโก อะไรก็ตามเนี่ยมันเจอเรื่อง เรื่องของค่าการตลาดที่มันรัฐบาลถูกกดราคาลงกดกดค่าการตลาดลงมาเหลือบาทสี่สิบ ถ้าจำได้ พี ที จี ดีมากๆตอนค่าการตลาดเกินสองบาท นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นตัวลบของ พี ที จี มากกว่า มันคือมากที่สุดเลยก็ได้นะครับมันคือตัวที่มีนัยยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มปั๊มน้ำมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วข่าวที่ว่าจะปรับน้ำมันลงมาเป็นยี่สิบแปดบาทอันนี้นี่เป็นตัวลบใหญ่เลย พี ที จี โดนมากสุดรองลงมาก็จะเป็นพวก โอ อาร์ พวกบางจากไล่ๆกันมานะครับเพราะฉะนั้นหุ้นปั๊มน้ำมันก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับส่วนบทวิเคราะห์วันนี้พื้นฐานก็ มองมุมบวกในตัวของ ที เอ ซี ซี นะครับก็คือธุรกิจเป็นเขาเรียกจริงๆ ที เอ ซี ซี มีมี มีตัวสินค้าตัวใหม่ๆหลายตัวเหมือนกันที่เขาพยายามจะพัฒนาเข้ามาในในระหว่างปีนะครับซึ่งตรงนี้ก็ น้องเองก็ยังคงมองในมุมบวกอยู่นะครับตัวนี้ก็เป้าก็มองไว้ที่ประมาณ สิบ บาทนะครับส่วนชิปปิ้งนั้นเรามองทนลบเพราะเราคิดว่าจุดพีคนั้นผ่านไปแล้วนะครับส่วนรายแทงหุ้นจริงๆวันนี้ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าไม่ได้เน้นเป็นพิเศษแต่ว่าเราไฮไลท์สีแดงถึงสี่ข่าวเนี่ยเราแค่ เอามาเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะมีผลต่อในเชิงราคานะครับ อ่ะลุ้นไคลล็อกสบคคาดแรงงานพม่าจะทะลักอันนี้จริงๆอ่ะ ผมว่าเป็นจุดดีของตัวพวกรับเหมานะเซฟโก้สเต็ก ซี เค พวกเนี้ยบางคนก็บอกว่าผมไม่เคยใช้แรงงานพม่าแต่มันมีหลายจุดที่ใช้นะครับมันตรงนี้เนี่ยมันดีต่อกลุ่มรับเหมา เอ็น อาร์ เอฟ เองนั้นก็เป็นเจ้าพ่อแห่งโปรเจกต์แล้วก็เป็นเจ้าพ่อ plant-based เจ้าพ่อพวกสตาร์ทอัพต่างๆนานาตอนนี้สิ่งที่เขาลงทุนไปมันยังไม่ได้ออกดอกออกผลเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นมันก็จะเห็นว่าไปดูราคาเนี่ยมันจะลง นะครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเขาออกดอกออกผลของลูกๆที่เป็นลงผมเชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ น่าจะดีขึ้นได้นะครับก็เป็นตัวที่ต้องน่าจับตาดูนิดนึง เอ็น วาย ที ก็มาที่เรื่องของตัว ตอนนี้อุตสาหกรรมรถยนต์ผมว่าของเราส่งออกดีอยู่แล้วนะครับคนที่อยู่ในเชนรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น เอ เอช Apico High-Tech ไม่ว่าจะเป็น แซท นะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ ไม่ว่าจะเป็น Next นะครับหรือแม้กระทั่ง เอ็น วาย ที นำยงนะครับ Terminal นะครับนำยง Terminal ที่ออกข่าววันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งและราคาหุ้นก็มีความ laggard อยู่พอควรนะครับปัจจุบันนั้นนำยงราคาอยู่ที่ประมาณสี่บาทกว่าๆเอ๊ะ สี่บาทไหมน่าจะใช่นะสี่บาทไม่น่าเกินห้าบาท กลัวผิด สี่บาทยี่สิบสองครับก็ในรูปทรงราคาก็ผมเชื่อว่าก็น่าจะน่าโอเคนะครับแล้วก็หุ้นตัวนี้เองนั้นก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีประวัติการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับยิวปันผลเท่าที่ดูจากการคาดการณ์ปีนี้คาดจ่ายยี่สิบตังค์เนี่ยยิว สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วปีหน้ายี่สิบแปดตังค์เนี่ยยิวถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ อยู่ในรายแทงหุ้นนะครับ เอ็น วาย ที เอ็น อาร์ เอฟ แล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับน้องแทนพูดในส่วนของตัว กลยุทธ์นะครับแล้วก็หุ้นที่เราจะแนะนำกันในวันนี้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาต่อใน part ของกลยุทธ์ในวันนี้เลยนะครับ ก็คงเป็นการเลือกแล้วก็วางหุ้นนะครับ ที่เรามีความสนใจอยู่ จริงๆตัวสาม sector ที่จะพูดถึงต่อจากนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นหุ้นที่ทาง เดี๋ยวทางฝั่งพอร์ตแล้วก็ทางทีมเราเนี่ยจะมีการสลับหุ้นในสาม sector นี้ในสัปดาห์หน้าเข้ามาในพอร์ตด้วยนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงกลับมาพูดถึงกลุ่มยกตัวอย่างนะครับ คือกลุ่มพวกธนาคารหรือว่าปิโตรเคมีแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ต้องมองเป็นภาพใหญ่ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้สิ่งที่ธีมระดับโลกเขาเล่นกันเนี่ยคือธีมของเศรษฐกิจโลกฟื้นแล้วครับ แล้วก็เริ่มมีบรรดา Research House ต่างๆเนี่ยมาพูดถึงการปรับประมาณการ จี ดี พี ของประเทศต่างๆขึ้น เวลาที่เราตีความหมายจากสิ่งที่ทาง Research House ต่างๆ มีการปรับในส่วนนี้ขึ้นเนี่ย แปลว่าโดยมุมมองของคนส่วนใหญ่หรือว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยคือเศรษฐกิจโลกที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อธุรกิจ หรือว่าอุตสาหกรรมที่เป็นมันเป็นต้นน้ำของการฟื้นตัวนะครับ ถามว่ากลุ่มนั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็นึกถึงกลุ่มธนาคารก่อนนะครับ ลองนึกถึงกลุ่มพวกปิโตรเคมีที่แบบเป็นย้ำเน้นย้ำว่าเป็นปิโตรเคมีที่เป็นแนวต้นน้ำนะครับ แล้วก็พูดถึงธีมที่เป็นการเปิดเมืองด้วย มันเป็นภาพที่สะท้อนว่าเศรษฐกิจของโลกแล้วก็ของโซนเอเชียรวมถึงไทยเนี่ยมันกำลังฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสามกลุ่มในสาม sector นี้นะครับที่น่าจะเป็นตัวนำตลาดต่อในช่วงสัปดาห์หน้าในขณะที่เรามองว่าสัปดาห์นี้จะเป็นการปลดล็อกนะครับ การที่เรายืนกันอยู่แถวๆหนึ่งหกห้าศูนย์ ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ย sector ที่จะ lead ตลาดเนี่ยน่าจะเป็นสาม sector นี้นะครับ ในแง่ของพอร์ตเราถามว่าวันนี้เราทำยังไงนะครับ ก็คงเป็นการเปลี่ยนหุ้นออกสองตัวนะครับ แล้วก็เอาหุ้นใส่เข้ามาใหม่สามตัว เพราะว่าเรามีพื้นที่เหลือสำหรับตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็มีตัวที่ขายเป็นตัวติดล้อ พี เอส แอล นะครับ แล้วก็มีตัวใส่เข้ามาใหม่จะเป็น ไอ อาร์ พี ซี ซี อาร์ ซี แล้วก็ตัวบ้านปูนะครับ อย่างวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในวันก่อนเนี่ยทาง ไอ อาร์ พี ซี ก็มีการพูดถึงแผนในรอบประมาณ ห้า ปีของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นการพูดหรือว่าเป็นการให้ข้อมูลในเชิงที่ค่อนข้างเป็นบวกนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ไอ อาร์ พี ซี ก็จะมี อ่า EBITDA margin หรือว่าตัวอัตรากำไรก่อนการคิดค่าเสื่อมราคาที่ตลาดหรือว่านักวิเคราะห์ประเมินกันประมาณสักปีละ หมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท นี่คือสิ่งที่ ทางนักวิเคราะห์ในตลาดมองนะครับ แต่ว่าที่ทางบริษัทเขามีการพูดหรือว่าให้ข้อมูลเนี่ยเขามองว่าหลังจากที่เขามีการเริ่มปรับโครงสร้างของเขาตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยระดับของ อี บิทดา ที่เขามองเนี่ยมันประมาณมากกว่าปีละ สองหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ นี่คือสิ่งที่เรามองว่ามันก็เป็น upside ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ทีนี้ถามว่าการที่จะโตในในระดับนั้นเนี่ยเขามีการใช้เงินหรือว่าใช้จ่ายในการลงทุนเนี่ยยังไงนะครับ ก็มีการมองว่าเงินที่เขาจะใช้ลงทุนเนี่ยประมาณ สี่จุดสาม หมื่นล้านบาทตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่มาลงทุนในธุรกิจดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีการลงทุนในธุรกิจที่เป็นแนวพลังงานสะอาดเนี่ยมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงจะมีการประกาศการทำดีลพวก เอ็ม แอนด์ เอ ต่างๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ นี่คือทางมุมที่ทางบริษัทเขามองนะครับ แล้วก็ ล้อไปกับธีมที่เป็นธีมระยะสั้นที่เรามองว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นธนาคารหรือว่าปิโตรเคมีต้นน้ำเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่มาได้นะครับ ในแง่ของราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์ของตัว ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็มองไว้ที่ประมาณ สี่บาทสามสิบ สตางค์ในระยะสั้นนะครับ ส่วนกำไรที่นักวิเคราะห์ประเมินในตลาดณวันนี้นะครับ ก็มองกำไรปีนี้อาจจะเยอะหน่อยประมาณ หนึ่งจุดสามหก หมื่นล้านบาทนะครับ ก็เป็นปีที่แบบอ่า spread ของปิโตรมันค่อนข้าง peak นะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยกำไรอาจจะชะลอตัวลงมานะครับ แต่ว่าลองจับตากลุ่มที่เป็นเกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะพูดเหมือนเหมือนกันหมดเลยว่าเขาต้องมีการปรับตัวนะครับ อย่างบ้านปูเราก็เห็นการปรับตัวในแบบของเขานะครับ มีการไปทำพลังงานสะอาดมากขึ้น มีการลงทุนในธุรกิจ อี วี อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นเป็นวันที่เขาประกาศตัวนะครับ ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนตัวเองในลักษณะนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นรอจับตาหุ้นตัวนี้ดูเหมือนกันนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับที่ที่เรามีการใส่เข้ามาในพอร์ตใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัว ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี เนี่ยก็จะได้ธีมทั้งสองขาเลยนะครับ ขาที่หนึ่งก็คือเรื่องของ High Season นะที่เรารู้อยู่แล้วว่าในช่วงปลายปีเนี่ยการใช้จ่ายมันก็เพิ่มนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปิดเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเดินทางในรถไฟฟ้าหรือว่าในขนส่งมวลชนต่างๆ หรือว่าบนท้องถนนก็ตามแต่เนี่ยตอนนี้จะสังเกตนะครับว่าการกลับมาทำงานของผู้คนเนี่ยมันเริ่มเห็นอะไรที่แบบจริงจังแล้วก็มากขึ้นแบบชัดเจนนะครับ ฉะนั้นก็เป็นหุ้นที่โอเคนะครับในขาของการเปิดเมืองแล้วก็เป็นตัวแทนของธีมในฝั่งนี้ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมขอฝากสั้นๆนะครับเมื่อวานผมก็มีโอกาสได้คุยกับทาง อี เอ นะครับก็ เขาก็มาพูดถึงอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ การที่เขามีการ run ตัวโรงงานแบตเตอรี่ของเขานะครับก็แล้วเขาก็จะมี partner ที่เข้ามาจอยเขาอย่างแบรนด์ Skywell นะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ถือว่ามาเป็น consult ในการประกอบรถเขาด้วยนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ย progress ในการรับงานของเขาเนี่ยก็มีอยู่นะครับมีออเดอร์เข้ามาแล้วประมาณ สามร้อย คันสำหรับปีหน้านะครับก็ถือว่าเป็นภาพ ที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยทาง อี เอ ก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ขายตรงนั้นนะแต่ว่าก็มองว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีถ้าเกิดว่าใครไปดูพวกราคาของคาร์บอนเครดิตในราคา อี ที เอฟ เนี่ย ก็จะพบว่ามันมันค่อนข้างสูงขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ อี เอ เนี่ยก็อยู่ในธุรกิจที่อยู่ในขาของผู้ผลิตในส่วนนี้ด้วยนะครับก็มองว่าเป็นธีมที่เป็น อี วี เนี่ยก็เป็นธีมที่เล่นได้ต่อต่อด้วยเช่นกันนะครับ ของผมวันนี้ก็น่าจะมีฝากไว้ประมาณนี้นะครับหุ้น top pick ก็คงเป็นตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ขอต่อที่ทางเทคนิคได้เลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะ ในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็ยังทิศทางของการไปต่อ ซึ่งเราเห็นว่าการขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณไฮเดิมที่ หนึ่ง หกห้าแปด ซึ่งถือว่าเป็นยอดในช่วงของเดือนกันยาที่ผ่านมา ดังนั้นใช้ระยะเวลาเกือบเอ่อสองเดือนกว่าหรือเดือนกว่าๆตรงโซนเนี้ยถามว่าตรงเนี้ยมันมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งเราเห็นว่าภาพจริงๆแล้วของเซ็ตเนี่ย ซึ่งอาจจะมองเป็นตัวรูป ดับเบิลยู ได้นะคะ อันนี้ถือว่ายังคงมีความเสี่ยงอยู่ของการพักตัวในระยะสั้น ซึ่งหมายความว่าภาพตรงนี้ถ้ามีโอกาสของการลงมาเนี่ยก็คงจะต้องยืนแถวโซนบริเวณสองเส้นนี้ให้อยู่ สองเส้นนี้คือห้า ห้า เอ่อ เส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันกับ สิบ วันนะคะ ซึ่งถ้าหากเรามาดูในภาพของรายชั่วโมงทางด้านขวามือเนี่ย เราจะเห็นว่าเราหาเป้าหมายของการลงมาเนี่ย โซนก็คงยังอยู่โซนใกล้ๆเดิมที่เราเคยให้ไว้แถวบริเวณ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ห้า ประกอบกับวันนี้ที่เรามองว่าโอกาสของการพักมีเนื่องจากเราเห็นว่ายอดของตัวเซตเนี่ยมีการทำไฮใหม่แต่ขณะที่สัญญาณของตัว อาร์ เอส ไอ ตรงนี้มียอดที่ต่ำลง ถือว่าเป็นสัญญาณขัดแย้งในเชิงลบ ดังนั้นเราก็มองว่าโอกาสของการพักยังมี ตราบใดที่พักแล้วไม่หลุดที่ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ก็เชื่อว่ามีโอกาสของการขยับไฮใหม่ได้ หรือมีการเบรกกรอบ ความเป็นไซด์เวย์ของตัวเซตในช่วงประมาณตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้นะคะ ในภาพของเซตก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนแนวต้านวันนี้ที่มองคือแถวบริเวณตรงยอดเดิมที่ หนึ่งหก หนึ่งหกห้าแปด นะคะ แล้วก็จนถึง หนึ่งหกหกสอง ถ้าเบรกตรงโซนนี้ได้ สำหรับตัวเซ็ตก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว ที เค เอส นะคะ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่ง เราจะเห็นว่าช่วงตั้งแต่ประมาณตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ย ต้นเดือนแล้วจนถึงปัจจุบันก็เป็นช่วงของการปรับฐานหรือมีการพักตัวนั่นเอง แต่เราจะเห็นว่าได้ส่งปัจจุบันตรงเนี้ย ลักษณะของราคามีลักษณะการยกโลอย่างค่อนข้างอย่างต่อเนื่อง สามารถที่จะยืนเหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยได้ถ้าหากเรามาดูในภาพของตัวที่ตรงเนี้ยเราเห็นว่าราคาเมื่อวานนี้เบรกกรอบการพักตัวตรงนี้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากเรามาดูในภาพวีคนิดนึง ระยะกลางถือว่าค่อนข้างสวย เราจะเห็นว่ามีการขึ้นแล้วพักตรงนี้มีการช้อนตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นภาพระยะกลางก็ถือว่าค่อนข้างยังคงสอดคล้องอยู่ ขณะที่ในภาพเดย์ก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นบวก ดังนั้นเชื่อว่าในระยะสั้นๆ ที เค เอส มีโอกาสไปต่อนะคะ ซึ่งเป้าหมายการขึ้นวันนี้เรามองโซนแถวบริเวณ สิบสาม บาทถึง สิบสามบาทห้าสิบ ก่อนนะคะ ส่วนจุดรับเนี่ยก็มองแถวบริเวณสิบสองบาทสามสิบ ถึง สิบสองบาทห้าสิบ จุดคัดเรามองว่าไม่ควรต่ำกว่าตรงบริเวณ สิบสอง บาท นะคะ ตรงโซนนี้เป็นบริเวณ โลล่าสุดที่เขาทำไปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัวที่สองค่ะ วันนี้เราเลือกตัว ซี เอส ทรงหุ้นคล้ายๆกับตัว ที เค เอส เมื่อกี้นี้แหละ เป็นหุ้นที่มีการพักตัว แล้วเราจะเห็นว่าจุดของการพักตัวตรงนี้เมื่อวานตัวนี้ยังไม่เบรกนะคะ แต่เราเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะมีนัยยะมากนะสำหรับแนวดังกล่าวตรงนี้ ดังนั้นเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสฝ่าได้ เรามาดูในภาพของเป้าหมายของการวันนี้ที่เรามองนะคะ ซึ่งภาพทางด้านขวามือทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพวีคที่เราเคยเชียร์ก่อนหน้านี้แล้วราคาก็เบรกขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปทำไฮแถวบริเวณประมาณ สี่บาทแปดสิบแปด แต่เราจะเห็นว่า step การย่อของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าโซนแถวบริเวณสามบาทสี่สิบสี่หรือสามบาทสามสิบแปดตรงโซนเนี้ยเส้นสีออกฟ้าตรงโซนเนี้ยถือว่าเป็นยอดเก่าในอดีตด้วยที่เขาเคยเบรกขึ้นไป ดังนั้นมีการย่อมาแล้วไม่หลุดลงมาเนี่ยก็ถือว่าภาพใหญ่ยังมีลักษณะเป็นทิศทางขึ้นอยู่ แต่ช่วงระหว่างสัปดาห์ตรงนี้เราเห็นว่ามีการพักตัวค่อนข้างจะเป็นลักษณะ sideway มากกว่านะคะ แต่ถ้าหากเรามาดูในภาพ day วันนี้ภาพทางด้านขวามือเป็นภาพ day ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่พอสมควรที่ราคาเนี่ยตั้งทรงพร้อมที่จะขึ้นด้วย ดังนั้นวันนี้เป้าหมายวันนี้ที่เรามองเนี่ยคือโซนแถวบริเวณสี่บาท สี่ตังค์ถึงสี่บาทสิบหกก่อน ถ้าฝ่าได้ก็คือแถวประมาณสี่บาทสามสิบหรือสี่บาทยี่สิบแปดตรงโซนนี้แหละ ส่วนจุดรับมองแถวบริเวณสามบาทเจ็ดสิบแปดถึงสามบาทแปดสิบแปดสำหรับตัวนี้จุดคัดก็ตรงบริเวณสามบาทหกสิบสองหรือสามบาทหกสิบสี่ตรงโซนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance ค่ะสำหรับตัว Cash Balance ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรก อันนี้เป็นการคำนวณตัว Cash Balance ที่มีโอกาสติด ซึ่งยังเหลือข้อมูลวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ที่จะครบในการที่จะใช้ในการคำนวณ ซึ่งเราก็หามาก็คือได้ หุ้นที่มีโอกาสติดค่อนข้างเยอะในสำหรับเซ็ตคือตัว ซี ไอ ซี ไอ ตรงนี้ยังไม่ครบสมบูรณ์ในเงื่อนไขสามอย่าง ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ที่เราเขียนไว้เนี่ยคือ พี อี มากกว่า สี่สิบ ปริมาณการซื้อขายของเซ็ตมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อสัปดาห์ ส่วนตลาดใหม่ สี่ร้อย ล้าน แล้วก็เปอร์เซ็นต์ one week turnover มากกว่า สี่สิบ เท่า ดังนั้นเกณฑ์สามเกณฑ์เนี้ยเรามาดูว่าส่วน ซี ไอ เนี่ยยังขาด ปริมาณ volume เนี่ยแถวบริเวณ ห้าสิบ ห้าสิบแปด ล้าน วันนี้ต้องเทรดไม่เกิน ห้าสิบแปด ล้านมีโอกาสหลุด แล้วก็ส่วน ซี พี ดับเบิลยู อันนี้จริงๆ พี อี ติดไปแล้ว แต่ถ้าวันนี้เขาทำราคาที่ปิดต่ำกว่าแถวบริเวณแปดบาทหกสิบห้า ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะหลุดเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ J J อันนี้ครบเงื่อนไขแล้วนะคะ แล้วก็ Macro Noble อันนี้ครบแล้วด้วย แล้วก็ส่วน เอส วี ที อันนี้ยังเหลือตัวเปอร์เซ็นต์ one week turnover ยังไม่ถึง สี่สิบ วันนี้ก็คงห้ามเทรดเกิน สามสิบแปด ล้านนะคะ อีกตัวหนึ่งคือ ทู อันนี้ก็เข้าเกณฑ์หมดแล้ว ส่วนตลาดใหม่เนี่ยมีสองตัวมี Depend ตรงนี้ราคาเนี่ยก็ควรจะต้องปิดต่ำกว่า แปดบาทหกสิบห้า เช่นกัน แล้วก็ส่วนตัว volume อ่ะยังขาดอีกประมาณ สิบแปด ล้าน ซึ่งยังเหลืออีกประมาณ สอง เงื่อนไขอันเนี้ยที่เขายังไม่ไม่ติดสมบูรณ์นะ แล้วก็ตัว เอส เอ เอ็ม เอ ขอโทษกับ เอส เอ เอ เอ็ม อันนี้ volume ยังขาดอีก เจ็ดสิบห้า ล้านถึงจะติดนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้มีตัว เอ ซี ซี ติดในลักษณะ Trading Alert นะคะ ติดในระดับ สอง ก็ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวานะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ตัวที่เหลือเป็นหุ้นที่เทรดในบัญชี Cash Balance ในสัปดาห์นี้เป็นวันสุดท้ายก็จะมีอลิน ซี อาร์ ดี แจ๊ส แจ๊ส แล้วก็นวรัตน์โซล่าตงหัว ยู แล้วก็ยูบุริมสิทธิ์ ยูวสี่ วาย จี จี แล้วก็แซนโกสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ